เชิญผาณิตก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดตั้งและการดำเนินงานของศูนย์ ช่วยเหลือสังคมตำบล จึงเห็นควรหยิบยกเรื่องดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาศึกษา โดยมีวิธีการพิจารณาศึกษาดังนี้ 1. เชิญผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าร่วมประชุม 2. ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล 2 แห่ง ได้แก่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลท่าซักจังหวัดนครศรีธรรมราชและศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลม่วงตึ๊ด จังหวัดน่าน 3. ศึกษาข้อมูลจากเอกสารวิชาการที่เกี่ยวข้องและประสานขอข้อมูล เพิ่มเติมจากสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จากการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา ทำให้สามารถสรุปภาพรวมของปัญหาจากการดำเนินการของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล และข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย 3 ประการดังนี้ ประการแรกด้านงบประมาณ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลไม่มีงบประมาณในการดำเนินงานของหน่วยงานเอง ต้องอาศัยการขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการให้ความช่วยเหลือตามกลุ่มเป้าหมายจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและภาคเอกชน ซึ่งจากการลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการทำให้ได้รับทราบปัญหาว่างบประมาณที่ได้รับการจัดสรรไม่เพียงพออันส่งผลให้กลุ่มเปราะบางไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและอาจส่งผลให้การจัดกิจกรรมในพื้นที่ขาดความต่อเนื่อง จึงมีข้อเสนอแนะดังนี้ คณะกรรมาธิการเห็นด้วยกับแนวคิดในการก่อตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลที่ให้ท้องถิ่นและชุมชนเป็นหลักในการบริหารจัดการศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล แต่ศูนย์บางแห่งยังขาดการบูรณาการงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หน่วยงานภายนอกและหน่วยงานในระดับพื้นที่เช่นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุสพอส ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนหรือสพคเป็นต้น จึงทำให้ได้รับงบประมาณในการดูแลกลุ่มเป้าหมายในชุมชนไม่เพียงพอ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงควรกำหนดแนวทางการทำงาน และบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานให้ชัดเจน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการทำงานของศูนย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองความต้องการ และสามารถแก้ไขปัญหาของคนในตำบลได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ควรพิจารณาจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการเพิ่มเติม เพื่อให้การบริหารการทำงานที่เพียงพอต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยดำเนินการประการแรก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ควรกำหนดเป็นนโยบายให้ส่วนราชการในสังกัด จัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยที่มารับบริการที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลอย่างต่อเนื่อง โดยดูจากข้อมูลกลุ่มเป้าหมายในแต่ละศูนย์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและทั่วถึงและกลับมาเป็นพลังในการดูแลชุมชนต่อไป 2. คณะทำงานขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลในระดับจังหวัด ควรมีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัด ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมและงบประมาณ ให้แก่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมในจังหวัด 3. คณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ซึ่งเป็นแกนนำในการขับเคลื่อน ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ควรบูรณาการความร่วมมือในการระดมทรัพยากรจากผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน และทุนทางสังคมในพื้นที่เพื่อร่วมกันสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และเกิดความต่อเนื่องอย่างยั่งยืนสำหรับรายละเอียดในส่วนของปัญหาและข้อเสนอแนะประการต่อมา ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญพักศรีทองนำเสนอต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ